ก็สวัสดีชาว SpursMan ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารของสเปอร์เพิ่มเติมกันนะฮะ แน่นอนว่าชั่วโมงนี้นะครับ โอ้โห ข่าวของสเปอร์นะฮะอาจจะทำให้แฟนๆ ถึงกับปวดหัวกันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งที่ว่าเรากำลังจะต้องเดินหน้า pre-season เรียกความฟิตนักเตะแล้วนะครับอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไร เราค่อยๆไปกันทีละ step นะครับ เริ่มกันที่ ดีลนี้ก่อนเลยนะครับ โอ้โห รถพระบาคว่ำนะฮะ ก็สุดท้ายนะครับมหากาพย์ของมอร์แกน Gibbs-White ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยการที่ Gibbs-White นะฮะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทาง Nottingham Forest นะครับ ถึงปี 2028 นะครับ ก็ปิดมหากาพย์ของ ทางด้าน Gibbs-White สักทีนะครับอ่ะก็เรื่องของ Gibbs-White เนี่ยเราคงไม่พูดอะไรมากมายอีกแล้วนะครับ ต่อจากนี้เพราะว่าเขาก็คงไม่อะไรเกี่ยวข้องกับทีมเราแล้วแหละ แต่ว่าก็จากดีลนี้เนี่ยทำให้สเปอร์ต้องครุ่นคิดนะครับว่าอ่ะในตำแหน่งแนวรุกกองกลางตัวรุกเนี่ยหรือคนบัญชาเกมรุกเนี่ยจะเอาใครมาแทนนะครับ ซึ่งข่าวนักเตะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันทีหลังอีกทีนึง แต่ว่าเอาไอ้คนเนี้ยพูดถึงก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็คงจะไม่พูดอีกแล้วนะครับสำหรับข่าวของมอร์แกน Gibbs-White นะฮะคราวนี้เรามาพูดถึง รายชื่อนักเตะที่จะต้องไปลุย pre-season นะครับที่เอเชีย ก็หลักๆเนี่ยจะมีเจอกับอาร์เซนอลที่ฮ่องกงใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแมตช์ที่จะเจอกับนิวคาสเซิลที่เกาหลีใต้นะครับ คือประเด็นที่หลายๆคนจับตามองใน pre-season ตรงนี้ครับ แน่นอนว่าด้วยขนาด squad ของทีมที่มันค่อนข้างใหญ่เนี่ย มันก็มีนักเตะที่อ่ะหนึ่งแหละ อนาคตยังไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็นักเตะที่อยากจะเห็นฟอร์มให้มันมากกว่านี้ ผมว่าแฟนๆสเปอร์เองก็คงจับตาดู เพราะว่าการเจอกับทั้งอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะเป็นการวัดอะไรหลาย ๆ อย่างได้เลยนะครับ ประเด็นเนี่ยมันก็คงต้องพูดถึงรายชื่อที่อาจจะเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ แน่นอนว่าเกมรับเนี่ยก็จะมีวูดโควิชใช่ไหมครับ แล้วก็แนวรุกคนใหม่อย่างคูดุสรวมไปถึงยังมินฮยอกด้วยนะ เพราะว่า ต้องรอดูฟอร์มของนักเตะเหล่านี้ที่เราเจรจาเซ็นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อยากจะดูฟอร์มว่าเจอทีมระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเล่นได้ขนาดไหน แน่นอนคูดุสอยู่กับเวสต์แฮมมันก็คงจะไม่ได้แบบว่า คาดการณ์ผมว่าแฟนๆสเปอร์น่าจะคาดการณ์ได้แหละ แต่ว่าเราก็อยากเห็นใช่ไหมว่าเล่นกับเพื่อนร่วมทีมแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ยังมีรายชื่อที่ขาดแล้วก็ไม่ได้มา pre-season นี้อยู่นะครับ หลักๆเนี่ยจะเป็นนักเตะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเดสตินี อูโรกี้นะครับ ราดูดากูซินนะครับ มาโนโซโลมอน แล้วก็กองหลังคนใหม่นะครับโคตะทาเคอินะฮะ ก็ไม่ได้มา pre-season ตรงนี้ด้วยนะครับ น่าเสียดายเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ทางด้านของเจมส์ แมดิสัน แม้จะยังไม่ได้ลงเล่น pre-season กับทีมก็ตามนะครับ แต่ว่าก็คงต้องเรียกความฟิตขึ้นเรื่อยๆแหละผมว่ายังไงเนี่ยก็คงต้องรอดูสถานการณ์ของแมดิสันซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าตัวเขาเนี่ยพร้อมขนาดไหนหรือว่าต้องรอ Recovery หรือว่าเรียกความฟิตอีกมากแค่ไหนนะครับ รวมไปถึง ทางด้านของดอมินิกโซลันกี้เองนะฮะจากเกมล่าสุดที่ไม่มีชื่อก็เดินทางมาด้วย แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยข่าวก็ออกมาแล้วนะครับว่าทางด้านของดอมินิกโซลันกี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บอะไรที่มันน่าเป็นห่วงมากมายอยู่แล้วนะครับ ที่จริงเนี่ยยังมีนักเตะผมใช้คำว่าดาวรุ่งแล้วกันที่ไม่ได้เดินทางมาด้วย แล้วก็เตรียมตัว ที่จะใช้คำว่าหาทีมในการ ลงเล่นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการปล่อยยืมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คนแรกก็คือทางด้านของไมกี้มัว แล้วก็มีเดอะไวรวมไปถึงทางด้านของสกาเลตด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดเรื่องดีลนักเตะหรือว่าข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับ เริ่มกันไปทีละตำแหน่งก่อนละกันนะครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูเลยนะ ก็มีข่าวจากทางฝั่งของฝรั่งเศสมานะครับ สื่อฝรั่งเศสนะรายงานว่าลิวเนี่ยกำลังเจรจานะครับกับสเปอร์เกี่ยวกับการยืมตัวนะครับของอันโทนินคินสกี้ก็คงต้องรอดูสถานการณ์แหละด้วย โควต้าเองนะครับจำนวนโควต้า ที่มีปัญหาที่สเปอร์ใช้คำว่าต้องแก้กันพันละวันนะครับ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่พอสเปอร์ไปเตะ UCL เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการลงทะเบียนนักเตะนะครับ เกมที่ชัดๆเลยเนี่ยก็คืออันโตนินคินสกี้เนี่ย มันไปกินโควต้านักเตะต่างชาตินะครับ คือยูโรปาลีกก็ไม่ได้เล่นใช่ไหมซีซั่นที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องมีการวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งว่าอ่ะ คินสกี้จะอยู่กับทีมต่อนะฮะมือ 2 แล้วโควต้าที่สเปอร์จะเคลียร์เนี่ยมันพอให้อันโตนิคินสกี้ลงเล่นในรายการ UCL ได้หรือเปล่านะครับน่าสนใจว่า ทีมงานหลังบ้านหรือว่าโทมัสแฟรงก์เองเนี่ยจะจัดการยังไงนะฮะถ้าเฮ้ย <laughs> มองว่าอาจจะไม่มีที่ปล่อยยืม แล้วใครจะขึ้นมาเป็นมือ2นะครับก็ต้องรอติดตามกันนะฮะอันนี้คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ส่วนเรื่องของกองหลังผมว่าณชั่วโมงนี้คงไม่มีข่าวอะไรมากมาย เพราะตอนนี้ก็ขี่คอกันอยู่แล้วนะครับกระเถิบขึ้นมากองกลางเลยแล้วกันนะครับ ไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้นะฮะก็ตอนนี้มีข่าวออกมานะครับจากทั้งทางฝั่งของเยอรมันหรือว่าฝั่งอังกฤษเองก็ตามนะครับ คือสเปอร์เนี่ยจับตาดูสถานการณ์ของจาวปาลินญาอยู่นะฮะแต่ว่าปัญหาหลักๆเลยนะครับในดีลนี้นะก็คือเรื่องของสเปอร์ต้องปล่อยนักเตะเก่าก่อนนะครับ ถึงจะมีสล็อตหรือว่ามีการเดินหน้าเจรจากับทางบาเยิร์นมิวนิกนะซึ่งรายชื่อเนี่ยก็ส่วนใหญ่นะครับมันก็ไปออกที่ทางด้านของอีบิซูมานะครับ เพราะว่า1อาชีเกรยังไงซะเราก็คงเก็บไว้ยาวๆนะครับรวมไปถึงทางด้านของโรดริโกเบตันกูมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าจะปล่อยเนี่ยก็คงต้องเป็นทางด้านของอีบิซูมาแหละแล้วก็จาวาลินญาเนี่ย คือ1แหละตอนที่เขาเล่นในพรีเมียร์ลีกผมว่าผมก็ได้ดูเขาประมาณนึงนะฟอร์มก็ดีจริงก่อนที่จะย้ายไปอยู่บาเยิร์นแต่ว่าพอไปอยู่บาเยิร์นก็ไม่ได้ติดตามขนาดนั้นเหมือนจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บด้วยนะครับแต่ว่าสเปอร์เองเนี่ยก็ไม่ได้เซ็นสัญญากับนักเตะที่ขึ้นเลข3เนี่ยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับคือปาริญญาเนี่ยตอนนี้เนี่ยอายุ30นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจรจาต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับ2ทีมด้วยว่า1แหละบาเยิร์นก็คงอยากจะปล่อยขาดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจทางฝั่งบาเยิร์นนะแต่ทางฝั่งของสเปอร์นะครับต้องการที่จะใช้ วิธีการในการยืมตัวมาก่อนมากกว่าการเซ็นสัญญาถาวรแล้วก็อาจจะเป็นยืมตัวพ่วงบังคับซื้อหรือว่า ยืมตัวพ่วงกับโอกาสในการซื้อขาดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคงต้องรอดูแต่ว่าอย่างที่บอกดีลนี้จะคืบหน้าก็ต่อเมื่อสเปอร์ปล่อยกองกลางออกไปได้นะครับก็คิดเห็นยังไงอยากได้หรือเปล่านะครับสำหรับทางด้านของเจ้าปารินญานะก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวแทนนี่ใช้คำว่าท่าเดียวกันเลยท่าเดียวกันเลยท่าเดียวกันเลยนะฮะกับไอเนี่ยท่าเดียวกันเลยนะครับก็ตัวแทนของมอร์แกนกิฟไว้นะครับคือเป็นทางด้านของฮาร์รี่เอเวียตนะ คือใช้คำว่าเป็นหนึ่งในตัวที่สเปอร์มองไว้แล้วกันหลังจากที่พลาดดิวกิฟไว้ไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่าณตอนนี้เนี่ยสเปอร์อาจจะต้องรื้อใหม่หมดว่าเฮ้ยเราจะ จับตาดูใครลองผมว่า ทีมงานเนี่ยคงมีตัวเลือก2 3 4ลองลงมาอยู่แล้วแต่ ผมว่ามันมีดีลที่ พัวพันเยอะประมาณหนึ่งนะครับ หนึ่งแหละตอนเนี้ยสถานการณ์ของสเปอร์เนี่ยคงต้องจับตาดูที่แนวรุกซะเป็นส่วนใหญ่กองกลางเนี่ยขยับไม่เยอะผมว่าเต็มที่ คือคนเดียวก็คือเรื่องของกองกลางตัวรับที่เป็นเบอร์6นะครับเบอร์8เนี่ยลงตัวแล้วแต่แนวรุกเนี่ยไล่ตั้งแต่ playmaker เบอร์10รวมไปถึง ปีกซ้าย หรือว่ากองหน้าสำรองนะครับจะทำยังไงเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ กองกลางตัวรุกที่สเปอร์ตามหานะมันยังมีดิวพัวพันเยอะแยะแต่ว่าเรามาพูดถึงคนนี้ก่อนนะครับแน่นอนว่าตอนนี้ทางด้านของไมกี้มัวใช่ไหมครับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือมีแนวโน้มที่จะต้องออกจากทีมแบบยืมตัวนะครับเพื่อหาโอกาสในการลงเล่นแล้วก็พัฒนาฝีเท้าให้มันมากขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยเต็งที่เป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะเป็นทีมคว้าตัวไปได้เนี่ยก็คือทางด้านของเรนเจอร์นะครับที่ลีกสกอตแลนด์ ผมว่าก็โอเคนะอันนี้คือผมเห็นสกายสปอร์ตรายงานแล้วว่าเรนเจอร์เป็นเต็งหนึ่งนะครับ คือประสบการณ์เนี่ยผมว่ายังไงไมกี้มัวเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาฝึกซ้อมได้รับบรรยากาศหรือว่ามีโอกาสลงสนามในแมตช์ ใหญ่ๆเกินวัยเขาอะผมใช้คำว่าเกินวัยเขานะ ก็เยอะประมาณนึงอาจจะไม่ได้ถึงขนาดโอ้โห ในช่วงอายุ 17 18 หรือว่าอะไรประมาณเนี้ยเขาจะเป็นตัวท็อปอะไรแต่ว่าเป็นตัวที่สเปอร์หวงแหนแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของไมกี้มัวเพราะฉะนั้น ถ้าสเปอร์จะปล่อยเนี่ยก็คงเป็นแค่ปล่อยยืมแบบไม่มีโควต้าอะไรทั้งนั้นนะครับยืมอย่างเดียวถ้าไปอยู่กับเรนเจอร์แล้วได้โอกาสในการลงเล่นมากขึ้นผมว่าก็โอเคนะกับลีกสกอตแลนด์หรือว่าจะต้องรอดูในรายของ ทีมจากแชมเปี้ยนชิพหรือเปล่าแต่ผมว่าได้เล่นกับเรนเจอร์เองก็โอเคดูดีเหมือนกันนะครับก็รอติดตามแล้วกันแต่ผมคิดว่ายังไงก็คงจะต้องออกไปประจนภัย <laughs> ประจนภัยนะครับเพื่อหาโอกาสแล้วก็พัฒนาฝีเท้าให้มันมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้าหนูไมกี้มัวนะฮะ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยคนนี้หน่อยละกันนะครับสำหรับกัปตันทีมของเรานะครับซนฮึงมินแน่นอนว่ารายงานล่าสุดณตอนนี้นะครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย คือทีมที่มีโอกาสในการเจรจากับซนฮึงมินมากที่สุดก็คงเป็น LAFC นะครับจาก Soccer Major League ใช่ไหม Major League Soccer คือค่าตัวจากซอนฮึงมินเนี่ยสเปอร์คาดว่าน่าจะได้สักราวๆ15 ถึง 25 ล้านปอนด์อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นยูโรด้วยซ้ำนะคืออนาคตของซอนฮึงมินเนี่ยคงจะต้องรอดูความชัดเจนคือหลังจากจบแมตช์พรีซีซั่นที่เกาหลีใต้ แล้วความชัดเจนของดิวซอนฮึงมินเนี่ยน่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับล่าสุดของล่าสุดเลยที่ผมจะอัดคลิปนี้เนี่ยก็มีฝั่งของโทมัสแฟรงค์ออกมาพูดถึงซนฮึงมินนะครับก็โทมัสแฟรงค์เองก็มองเห็นว่าซนฮึงมินเนี่ยยังคงมีบทบาทสำคัญในทีมนะในซีซั่นหน้าเนี่ยแล้วก็แน่นอนแหละเขาชมซนฮึงมินว่ามีทัศนคติที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทำงานอย่างหนักฝึกซ้อมอย่างหนักตอนนี้ทุกอย่างสำหรับซนฮึงมินเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีผมคิดว่า อันนี้คือความเห็นส่วนตัวก่อนนะผมคิดว่าการตัดสินใจเนี่ยสเปอร์ คงต้องเจรจากับทางซนฮึงมินก่อนว่าอ่ะ โทมัสแฟรงค์มองซนฮึงมินในบทบาทนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าโทมัสแฟรงค์มองใน บทบาทไหนนะอาจจะเป็นตัวหลักตำแหน่งปีกซ้ายก็ได้สมมุติอ่ะอันนั้นก็อาจจะง่ายหน่อยซนฮึงมินอาจจะโอเคว่าเอ้ยผมยังเป็นตัวหลักอยู่นะผมยังอยากจะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอก็อาจจะไปกันได้ด้วยดีหรือโทมัสแฟรงค์มองว่าซนฮึงมินอาจจะเป็นตัวที่ต้องลดบทบาทลงมา แน่นอนแหละในเรื่องของหลังบ้านหรือว่าองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยซอนฮึงมินก็ยังคงเป็นผู้นำในทีมนะครับแต่ว่าโอกาสในการลงสนามซอนอาจจะน้อยลงอาจจะต้องดันดาวรุ่งหรือว่าเฮ้ย คนอื่นขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง หรือถ้าไอคนนั้นทำไม่ได้เนี่ยซอนเฮอร์มินค่อยขึ้นมาสอดอะไรอย่างเงี้ยซอนเฮอร์มินโอเคหรือเปล่ากับจำนวนที่ความบทบาทความสำคัญอาจจะต้องลดลงในการลงสนามแต่แน่นอนว่าความสำคัญของซอนในเรื่องของหลังบ้านมันสำคัญมากอยู่แล้วนะครับซอนก็คงต้องตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะแต่เต็งจริงๆเนี่ยคือถ้าซอนจะย้ายออกเนี่ยมีโอกาสไปที่อเมริกามากกว่าทางด้านของซาอุนะครับ ก็คงต้องรอเจ้าตัวตัดสินใจด้วยนะเพราะว่าผมว่าสเปอร์เองก็คงให้เกียรติในตัวซอนว่าจะเอายังไงนะครับคราวนี้เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับมันทำให้ทุกอย่างมันค่อนข้างพัวพันกันในเรื่องของการจะเสริมทัพผู้เล่นเนี่ยผมได้ list หัวข้อมาหลักๆแล้วกันนะคือการเสริมทัพของสเปอร์ณตอนนี้เนี่ย มันจะช้าไปไหมถ้าไม่นับแบบ ทาคาอิจากญี่ปุ่นหรือนับเป้งๆจริงๆเนี่ยที่เอามาแล้วใช้งานเลยนะครับมันก็ ไม่นับคิวิดันโซด้วยนะก็คงต้องนับทางด้านของโมฮัมเหม็ดคูดูสคนเดียวนะครับ กับตลาดณตอนนี้นะมันยังไม่จบมันเพียงพอหรือเปล่าแต่ผมก็ list หัวข้อมาว่าเฮ้ยการเข้ามาในตลาดครั้งแรกของโทมัสแฟรงค์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจัดการลำบากหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ว่าหลังบ้านเขาเตรียมข้อมูลกันยังไงนะแต่ว่าโทมัสแฟรงค์อาจจะอยากเห็นบรรดานักเตะที่มีอยู่ทั้งหมดก่อนในการ วิเคราะห์อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดแรกมันอาจจะไม่ได้ขยับอะไรมาก แต่ผมคิดว่าโทมัสแฟรงค์เองก็คงมีเขาเรียกว่าสเปคในใจอยู่แล้วว่าอยากจะได้ผู้เล่นประมาณเนี้ยแต่ไอ้ที่มีอยู่อ่ะ มันเล่นได้หรือเปล่าถ้าเล่นไม่ได้ก็ต้องปล่อยถ้าเล่นได้ก็ อาจจะแบบต้องมาปรับตัวอะไรกันหน่อยนะครับหลักๆมันไปอยู่ตรงแนวรุกคราวนี้พอไม่ได้มอร์แกนกิฟไว้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าสเปอร์จะเซ็นใครผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ สมมุติ ฝั่งขวาเนี่ย แนวรุกปีกขวาเนี่ยคงไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลมากแล้วนะครับโอเคมีคูรุส1มีเบรนเนนจอห์นสัน2แล้วก็จริงๆก็ยังมีทางด้านของ คูลูเชฟสกี้อีกนะครับแต่ที่หนักจริงๆเนี่ยที่ผมหนักใจนะไม่ใช่ปัญหานะหนักใจคือเรื่องของ ปีกขวา กองกลางในตำแหน่ง playmaker แล้วก็ บทบาทในเรื่องของกองหน้าไล่กันไปทีละตำแหน่งเอาแบบที่พัวพันน้อยสุดก่อนละกันนะครับก็เรื่องของ กองหน้า ว่าจะเอายังไงทั้งในรายของริชาร์ลิสัน อนาคตกับสเปอร์นะตอนนี้แต่เจ้าตัวก็ยังไม่มีแนวโน้มหรือท่าทีว่า อยากจะย้ายออกนะ แต่ถ้าสเปอร์ก็ต้องการกองหน้ามาใหม่แน่นอนก็ต้องปล่อยริชาร์ลิสันออกก่อนนะครับ รวมไปถึงโทมัสแฟรงค์มองมาติเตล ในตำแหน่งไหน เพราะว่าในเกมกระชับมิตรนัดล่าสุดเนี่ย pre-season ล่าสุดเนี่ยก็เหมือนจะเอาแตวไปยืนในตำแหน่งหน้าเป้าด้วย ถ้าหากว่ามองแตวในตำแหน่งหน้าเป้าอ่ะก็คงต้องมามองที่ปีกซ้าย คือไอ้หน้าเป้าปีกซ้ายกับกลางรุกเนี่ยมันค่อนข้างพัวพันกัน ถ้าหากว่าสเปอร์เลือกที่จะปล่อยสมมติปล่อยริชาร์ลิสันได้ แล้วมองแตวมาเป็นหน้าเป้าสำรองทางด้านของโดมินิกโซลันกี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องหากองหน้าคนใหม่ แต่เรามีข่าวว่าสนใจวิซ่าของเบรนท์ฟอร์ดก็อาจจะแบบ โทมัสแฟรงค์อาจจะไม่ได้มองแตวในตำแหน่งหน้าเป้าขนาดนั้นนะครับ หรือถ้าโซนฮุงมิน ตัดสินใจว่าจะไม่อยู่กับสเปอร์ต่อนะครับ ต้องการที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ หลังจากที่โอเค เขาก็ใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้แล้วอะสำหรับซอนฮุงมินนะครับกับสเปอร์ ถ้าอย่างนั้น เราอาจจะต้องมองผู้เล่นที่เล่นริมเส้นได้ และสามารถขยับเข้ามาเป็นกองกลางเบอร์ 10 ได้ ก็มีหลายคนที่เคยมีข่าวเอเซ่ผมพูดก่อนนะว่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราเล็งคนนี้หรือยังไม่ได้เล็งคนนี้คงต้องรอการตัดสินใจของหลายๆฝ่ายก่อนนะครับ อย่างที่บอกมันพัวพันกัน แต่ผมยกตัวอย่างให้ สมมุติว่าไม่มีซอน แล้วเราต้องหากองกลางที่เล่นที่เป็นเบอร์ 10 ด้วยเอเซ่ทำได้ โอเค เรื่องการขยับมาเป็นกองกลางเบอร์ 10 เนี่ย การสร้างสรรค์เกม stat ต่างๆเนี่ยมันก็คงไม่ได้เป็นเบอร์ 10 จ๋าขนาดนั้น เป็นพวกสายแบบ <laughs> ยิงอ่ะยิงปั่น assist อะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็พอมายืนตรงนี้ได้ หรือซิมมอนอันนี้ก็สนใจเล่นริมเส้นได้ขยับมาเล่นเป็นกองกลางตัวสร้างสรรค์เกมได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็แตกต่างกันไป หรือซอนฮึงมินอยู่ พออยู่ปุ๊บอ้าวเฮ้ยตำแหน่งที่เราต้องการณตอนนี้เนี่ยคือ กองกลางใช่ไหม มีเจมส์แมดิสันแล้วโทมัสแฟรงค์มองคูลูเชฟสกี้ในตำแหน่งไหน เป็นเบอร์ 10 รองลงจากแมดิสันหรือเป็นปีกขวาไปแข่งกัน 3 คนเลยคูรุสจอห์นสันแล้วก็คูลูเชฟสกี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ ยังดูไม่ลงตัวแล้วมันทำให้ผมคาดเดาตลาดยาก มันขึ้นอยู่กับว่าโทมัสแฟรงค์ อยากได้ใครไม่อยากได้ใคร หรือมองใครเล่นในตำแหน่งไหนมากกว่านะครับ อันนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอาจจะพูดงงๆไปบ้าง แต่ผมพยายามจะเรียบเรียงคำพูดให้เข้าใจแล้วก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์มาได้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะพยายามไปตอบให้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ